นี่นะ
ไหน
มา
ในตะกร้านั่นแหละหนู
กินข้าวก็
อันนี้โหลดเสร็จแล้วแต่ไม่รู้เปิด ตั้งอะไรทำไม่เป็น
ปล่อยแล้ว
ปล่อยเราบอก
ตอนนี้ได้แล้ว2ยอดวิวเอ้ย2กดไลค์แล้ว
บ้า
ตั้งไว้30ตั้งไว้30ไลค์ตอนนี้ได้2แล้ว
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็อยู่กับ5 นาทีนะคะ เมนูมื้อเที่ยงนะคะ
เมนูมื้อเที่ยง
ใช่
ไม่ใช่มันบ่ายโมงแล้ว
เมนูมื้อบ่ายเหรอ
อันนี้มะละกอเก็บมาจากไหนให้ทายอะ
ลูกนี้เหรอ
ให้ทาย
หลังบ้านเสือ
ไม่เก่งจัง
เก่ง
ก็มีอยู่นั่นแหละที่ดก
ก็ ไม่ มีใครมันอยู่ใกล้
<laughs>
บ้านเสือมันดกต้องเอาต้นนั้นนะให้มันเบาบาง
มันจะล้มแล้วใช่ไหม
มันจะล้มแล้วเราต้องเอาออกเอาใบออก
อันนี้ก็ กินข้าวอะไรนะกินส้มตำเปล่าๆบ่ ข้าวก็ไม่มี
นี่ไงข้าวสุกนะ
นี่บ่
นี่มีข้าว
ไม่มีเส้นขนมจีนเนาะโหถ้ามีเส้นหมี่เนาะ
อันนี้ไอไปเอามา อันนั้นนะกับข้าวแขวนอยู่นั่นนะหมกไก่กับอะไร
เอามาจากไหน
ปิ้งไก่
เอามาจากไหน
หมกไก่บอกสารมีเป็นคนทำ
ไปไหนมาถึงได้กับข้าวหมกไก่
แต่ละมีทำให้
จริงเหรอ
เด็กหญิงปุ๊มา มีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมเด็กหญิงปุ๊
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวบ่
ข้าวซื้อ
บอก
อย่าตกใจนะกับข้าวเรา มันอันนี้
ว่าจะไปอันนี้ว่าจะไปดูข้าวที่บ้าน ไม่ได้หุงใหม่ซ้ำแบบนี้มันเลยนะ เมื่อเช้า
ชาชิดนี่เลิกกินข้าวเหนียวเลยใช่ไหม
เลิกเลยแหละกินไม่ได้เลยตอนนี้ข้าวเจ้าอย่างเดียว
กินข้าวเจ้าอย่างเดียว แล้วรู้สึกมัน
อย่าตกใจนะกับข้าวเรา
สุขภาพท้องโอเคไหมตั้งแต่กินข้าวเจ้า
โอเคอยู่
อืม
ป้าฮอนแต่เนาะวันนี้คือฝนสิตกแห้งเนาะ
นะป้าที่บ้านมาแล้ว
เอา
อืม
โอ
เอา
้
หมอก็บอกว่าให้กินข้าวเจ้าตลอด
ภาพไปสวยแท้
ไม่ให้กิน
เออ
ห้าม
อืม
ช่วงนี้ห้ามกินข้าวเหนียว
ก็คือเป็น
บอก
จาก สาวอีสานก็เป็นสาวภาคกลางแล้ว
เออ สวัสดีค่ะมื้อเที่ยง
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
มื้อบ่าย
เอามื้อบ่ายบอก
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายโมง
เออเที่ยงครึ่งเอง
ไม่กว่าเราจะลงคลิปมันบ่ายโมง
อ๋อ
นับเวลาลงคลิป
ดูเข้าไปบ้าน
คลิปนี้ขอ32ไลค์แล้วกันนะฮะ
32
ไม่ต้องเอาเยอะเอานิดๆหน่อยๆพอ เอาตามสภาพความเป็นจริง
ข้าว ข้าวมีไหมข้าว มันยังไม่เด้งบ่ เออนั่นแหละรอให้เด้งแล้วค่อยขึ้นไปเอา ค่อยหุงข้าวแล้วก็ค่อยยันมันเสีย
ปวดขา
อืม
ปวดขา
เด้งไว้อยู่ไหนแล้วค่อยจะไปเอาเอง
ฮะไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่เด้งหนูนึกยังไงไม่รู้หนูตั้งหม้อข้าวเนี่ย
เออเจ้าหูจักเจอค่อย เจ้ารู้ใจค่อย
พี่เสือเอามานะแขวนอยู่ตรงนั้นน่ะทางปลาดุกหญ้าอะไรของนั้นน่ะ
โอ้พี่น้อง
อืม
ทอดกุนเชียง
อ้าวพี่แอนทำไมมานี่ไวยังเมื่อกี้ยังคุยกับป้าดาอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม
หอมมาก
ก็ไม่ได้เดิน
แวบไปแวบมาเป็นผีเลยนะ
เอาคน
ขี่รถไปตาม
อืม
ตำหลายๆกินผัก
ยังไม่หมดเนอะยังอยู่อีกประมาณ4 อันหรือ2 หรือ 3 อันนี้แหละย่า
เอานั่นแหละแล้วก็
ผัดข้าวผัดข้าวผัดผัดข้าวผัด
มาเป็นตำ
เออคลุกกะปิ
กุนเชียง หรือข้าวคุณบอก
ไอ้เนี่ยต้องคลุกกะปิ
อืม
บ่
อืม
อันเนี้ย
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวผัดกุนเชียงก็มี ข้าวผัดกุนเชียง
ข้าวผัดกุนเชียงก็อร่อย
เอออร่อย
ข้าวผัดวุ้นเสียงนี่แหละที่เขาใส่คลุกกะปิอ่ะ
เราเนี่ยค่อยยังไม่ได้กินน้ำ
เอ้าก็ถ้าข้าวผัดกุนเชียงย่าก็กินได้ไหน
เออแต่กะปิไม่ได้
แต่กะปิกินไม่ได้ไหน
ข้าวผัด กะปิไม่ได้
อืม
ข้าวผัดกุนเชียงกินได้
อืม
กินข้าวไอ้ผัดวุ้นเชียงเลยมันต้องมีไอ้นั้นด้วยนะ มีมะม่วงสับ
ใช่มันก็ต้องมีหมู
เอามะม่วง
มี
ทอด
ใส่บ่
มีหม่วง
ถั่วฝักยาวซอย มะม่วงสับใส่ข้างๆ
เออ บ่โอ้ยค่อยไปบ่รู้
จ้า อร่อย
มันจะไม่ให้ อะไร
แล้วก็มีหมูหวาน
ไม่ให้เลี้ยนหมูหวาน
อืม
อ๋อ
สรุปข้าวผัดกุนเชียงนั่นแหละ
อืม
มันไม่ได้ใส่อะไร
อืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ดีแหละ
อืม
ป้ากำลังตำส้มก็ขี่รถไปเอาได้เลยข้าว
อืม
ค่อยว่าจะรอดูว่าที่ว่าข้าวนี้ดีนะหนูนึกยังไงไม่รู้หนูตั้งมาข้าวเนี่ย
อ่ะ เอาโกนเอาค่อยๆเนี่ยแล้วยังค่ายเอานั่น
ได้2 นาทีเอง
ปลาดุกตัวเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้
สองนาทีก็ไม่เป็นไรแล้วค่อยต่อกินอะไรกันเลยน่ะ
เออใช่
ไม่ยาก
อ๋อ
ไอ้ปุ๊ปลาดุกตัวเท่าไหร่ตอนนี้
ตัว
35
35
35 บาท
ก็เท่าในกรุงเทพอะเนาะ
อืม
บางที่กรุงเทพอาจจะ30ด้วย
20 บาทก็ยังมีเลยมันเป็นบางตลาด
จริงบ่ อืม
เบิ้งมันปลาดุกบ้านได้อันนี้นะเสือ
มันมีปลาดุกอะไรอีกล่ะปลาดุกบ้านปลาดุกนาปลาดุกป่าอย่างนี้บ่
เออมันจะมีปลาดุกเลี้ยงปลาดุกอันนี้มันปลาดุกนาปลาดุกบ้านอันนี้นะ
โอ้ดูดิมันไหม้ขนาดนี้เนี่ยดูดิ
โอ้ยอันนี้มันสูงให้ค่อยอยู่บ่เนี่ย
ไก่ไม่ไหม้อย่าไปกินเด้อเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินเอง
อันตราย มันไหม้เกิน
เขา ทำแบบนั้นเนาะ
อืม
มันไหม้โคตรนะ
เอาขยะ
เดี๋ยวจะกินหมดก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวจะได้อยู่เป็นหมู่
ไม่ขอกะละมังอีกเหรอ
กะละมังมาขอ
กะละมังส้ม
กระมังบอกก็นี่ไงถ้วย
ฮะ เอ้ย ไอ้มันมีอยู่แล้ว
เทแต่เลยใช่ไหม ตำแล้วก็เทแต่เลยนะ
ขอตั้งหน่อยหน่อยได้
ขอสักหน่อยนะ
จำมันใจนะ
เอาตำนัวๆนะ
ในน้องเตรียมมันบอกเราไอ้หกเท
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
เอ้ยที่นี่กดจะเอาเลย
นั่น
ก็ให้หน่อยกดเอาให้แอน
เอ้ ย
ทำสดทำสด
เอา
ไอ้นี่กล้องใครเนี่ย
เขายังไม่ได้หยุดนะกล้องเนี้ย
ไป ต้องไหว
เขายังไม่ได้หยุดนะเนี่ย
เอาออกแล้วก็เอาใหม่ให้หน่อย
โอ้ยเอาไปเลยครึ่งชั่วโมงอะไรก็ปล่อยไปพรีเมียร์
โอ้ ย
เอาซอส
โอ้
มันอยากได้ซอส
ย
นี่นะไอ้อ้อยโฮมันเต้นตุ๊ดนะ
มาเลย
แปลว่าอะไรอะ
รอเขาตำส้มเผื่อ
ไม่รู้
เราใคร
เขาจะให้กินสักนิดสักหน่อย
อ๋อ
เขาไม่ได้เนอะเนี่ย
แบบลุง
เนี่ย
ตาถามว่าเนียงเพราะอะไร
เนียงก็คือเป็นตัวแทน
น้องน้องเองบอก
เป็นตัวแทน
อ๋อ อ๋อ
เออ
เนียงปุ๊บ
แต่พี่
อืม
จะบงสายตาแล้ว
อืม
เอาพระดาเท่าไร
<laughs> ยาก
ร้อน
<laughs>
ไม่เห็นยากเลยหัวเราะเราก็มีความสุข
เออ <laughs> อันนี้
ไหนทางนู้นก็ให้กินอะไรบ้างทางนู้นอ่ะ
อันนี้ขออะไร
ทางนู้นเนาะ
อืม
ไข่ฟองหนึ่ง
อืม
กับอะไร
แกอ้อยพวงมุ้ยนะ
อืม
แกอ้อยปลากระป๋องมากระป๋องพัง
อ่า
โอ้ มือเตียวกับส่ง
อ่า
อันนั้นคุณเองเจ้าเนาะ
เอามาม่าได้กินไหมมาม่าได้กินไหมมาม่า
ถ้าโมประเทศไทยเนาะ มาม่าบอกนี่บ้านยายเรามาม่าเล่นเมนเรา
แมน
เมนเรื่องง่ายนะ
เด้อ
มีทุกวัน
มีทุกวันเนาะ กินแต่ว่า
อ้าวได้ช้อนนะ
ฮะ เขาคือสลิปย่างมาอยู่ ขาได้เข่าแล้วว่ามันหุงเข่าหุงเข่า โอ้ไปสองรอบนะ โอ้ มากันยาว ยางหัว ยางรั่ว จากยางรั่วไหม
เป็นอะไรทำไมเดินอย่างนั้น โอ้ยหนู
ลุงบอกกินข้าวกินอ้อยแทน
อร่อยเยอะ โอ้ย
รู้สึกพักนี้นี่นากินแต่ของหวานนะ ลำไยก็หวาน อ้อยก็หวาน อิจฉาฟันจังเลย อิจฉาคนฟันดี
แห้งเลย ถ้าได้น้ำอ้อยแบบใส่น้ำแข็งเย็นๆโอ้โห
มันหวานหรือมันเค็มลุง
ตอน
ของลุง
ว้าย
ตีเทียนให้ลุงเอ้เมื่อเช้านี้
ไม่ได้ตีเทียน
อันนี้เราก็ดีเหรอ
อืม จริง
เอาอ้อยขึ้นก่อนนะ
อืม ไปขึ้นก่อน
เอาอ้อยขึ้นก่อน
เออมันไม่เก้งก้างเนาะ เออมันต้องใส่ตรงนี้ ใส่กิ่งมามันเก้งก้างมันจะดงเด้งเด้งเด้งดูเด้งเด้งเด้งแบบ เหลืองไม่ได้นะ มันดูมันแบบ นะ ไม่ปีน
มาคลิปนี้มาคลิปอ้อยมา
นะ
คลิปนี้คลิปอ้อยมา
โอ้ป้าไทยบ้านฟันแข็งแรงนู่น
อ๋อว่าไปเลยค่ะตามสบาย
มาคลิปอ้อยยายคลิปนี้มา
ไปที่บ้านฟันแข็งแรงกัดเลย
ตามสบายเลยจ้า
รู้แล้ว
ตามสบายเลยนะ
ปูฟันใช่ไหมปู
ของมันไว้ในช่องปากเนี่ยมันไม่ใช่
แล้วมันหาที่เจอลำบากใช่ไหม
อะไรตาโตแล้วต้องมีนี่อะไรตาโตของแท้ ของแท้ตาโต ฟันหัก ฟันหักให้ตาโตเลย
ไหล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 
ไปข้างหน้าให้มัน
รถไหลรถไหล
มาจากบ้านนะ
หนาวแล้วลุง
เอาเลยดิ ร่วมด้วยช่วยกันดิ
โอ้ไม้นี่ทำอะไรได้ไหม
มาปุ๊บนะ
เป็นหยัง
อ้อยปุ๊แข็งแรง
ว้ากินบ่ได้
เสือไม้นี่ทำอะไรได้ไหม
เอารถจะนั่งไง ที่ตากผ้าเสือ
โอ้ทำข้าวสวย
ว้าย
ตากผ้า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ดู
ไหนกล้องเสือมานี่มา
ไม่ได้ถ่ายคลิป
คุณอากล้องไอ้ปุ๊อ่ะ
เออ
กัดคำเดียวดังโป๊เลยอ่ะ กัดดิ ไม่ต้องเอามือออกเอานี่แย่ให้ไม่ต้องเอาออกมือไม่ต้องยุ่งเลย เดี๋ยวโป๊เลย อ่อนไหม
ก่อนไม่แข็ง
ไม่แข็งอ่อย
หวานด้วย
ได้
กินบ่ได้
ลองดูสดิที่กินแล้วเดี๋ยว
บ่ มันบ่ได้อีหลีลุง
เดี๋ยวให้ดู
มันบ่ได้แก้วข่อยมันอันนี้มันสีนี่มันบ่ได้อีหลีแก้วปลอมสิลุง
เบิร์นก่อนมันเอา
มีฟันปลอมด้วยเหรอ
เปิดเผยแล้ว
บ่ว่าอุดฟันมันสิหา
ลุงปาดออกแม่มันขี้ฟันเลยเสือดิ
เฮ้ยแต่มันหวานมากเลย
อะไรเงี้ย หวาน
ค่อยๆกินนะ
ค่อยพันอะไร
กำลังอ้อย
ไอ้ยืนลุงยืนอยู่ตรงนั้นแหละไปจะตาม
พันน้ำตาล
หวานหวานหวาน
ตรงนั้นเลย
มาทำอย่างนี้นี่ทำอ้อยอย่างนี้ ขาด
หวานหวาน
หักง่าย
กรอบเลย
อร่อย
มันไม่ได้แข็งกว่าพันน้ำตาล
ไม่แข็ง
ยากอะไรวะ มันบ้านอะไรยาก ยาก
ให้จะกินจากของฟันหล
อร่อยอร่อย
อย่าเนอะไม่ได้ฟันปลอมย่าฟันจริง
อร่อยอร่อยย่าอร่อย
ย่าฟันจริงลุง
อามาเขากินก็ได้เขาไม่มีฟันปลอมเขา
หวานหวาน
เออ
กินได้ มันไม่แข็งมันไม่แข็ง
กรอบด้วย
อืม
นั่น มันกรอบ
อืม
กรอบกรอบ
เคี้ยวเคี้ยวดังกรุบเลย
มันก็มันแค่อยู่แล้วออยอันนี้นะ อร่อยย่าชิ
กัดกันนี่บ่ได้
อย่าชี้กินเลยกินแทนด้วย
กินเป็น
บ่ต้องจับ
เขาให้กินจากตรงนั้นเลยจากต้นเลย
บ่ต้องจับ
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 มันไอ้มันยังละกัดได้มันจับผัก
อาปากคาบอาปากคาบอาปากคาบประเทศไทยบึ้ง
โอ้ยเอ็นโล
ที่ฮักปากอ้อยนะ
เออ
ปุ๊
แก้วว่าละฮะ
เดี๋ยวหักครับ
เอา
เอ้ย
มันแข็งโคตรลูก
บ่เอาทั้งคางทั้งคางแงมทั้งคาง
ค่อยไม่ได้เลยฟันนะจะหัก
กัดทั้งคางกัดทั้งพี่ อาปากทั้งนี้นะ
แถวหักเลยนะโล
บ่หักบ่หักเอาอาปากกัดดีๆ
ทำไมกว่า เอาไม่ได้
ปุ๊
มาพามากันนะ เอาอะไรเรื่องอ่ะ
เออมันกรอบ
นี่เอาไปปลูกดีไหมอย่างนั้นน่ะ
ปลูกดิลุงจะทิ้งไว้นี่นะอ้อยนะ อ้อยก็ไป
ไปเส้นด้วยนะ
สุดแซะแซะเซมเซมแถวนั้น